สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Smart Money รวยด้วยกองทุนกับผมโค้ชไก่ เหมือนมีเพื่อนมานั่งคุยเรื่องเงินเงินทองทองให้ฟังเข้าใจง่ายๆครับ ลองนึกดูนะครับ ในอีก สิบ ปีข้างหน้า คุณจะขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ผมเชื่อว่าคนธรรมดารวยได้ด้วยกองทุน และผมจะช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องนี้ง่ายขึ้น เหมือนมีเพื่อนรู้ใจคอยแนะนำติดตามผมไว้นะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องร้อนๆที่กำลังทำให้หลายคนสงสัยว่าตลาดหุ้นจะไปทางไหน นั่นก็คือเหตุการณ์ที่สหรัฐโจมตีแหล่งนิวเคลียร์ของอิหร่าน และท่าทีตอบโต้ที่กำลังถูกจับตาจากเตหะราน ข่าวนี้ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐมีแนวโน้มปรับตัวลง หรือที่นักลงทุนเขาเรียกกันว่า ยู เอส Stock Futures Dip เพราะอะไรนั่นแหละครับ ก็เพราะคนทั่วไปอย่างเราๆก็กังวลว่าเรื่องนี้จะบานปลาย กลัวว่าเงินที่เราลงไปจะไม่ปลอดภัยไงครับ ท่าทีตอบโต้ที่ถูกจับตาจากเตหะราน ข่าวนี้ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐมีแนวโน้มปรับตัวลง หรือที่นักลงทุนเขาเรียกกันว่า ยู เอส Stock Futures Dip เพราะอะไรนั่นเหรอครับ เพราะก็คนทั่วไปอย่างเราๆก็กังวลว่าเรื่องนี้จะบานปลาย กลัวว่าเงินที่เราลงไปจะไม่ปลอดภัยไงครับ เรื่องที่ต้องรู้อะไรที่กำลังเขย่าเงินในกระเป๋าเรา ในฐานะที่เป็นเพื่อนที่อยากให้คุณลงทุนอย่างสบายใจ เรามาดูกันว่าตอนนี้มีเรื่องอะไรที่ส่งผลต่อตลาดบ้าง หนึ่ง เรื่องวุ่นวายระหว่างประเทศ ซึ่งพอมีเรื่องแบบนี้ปุ๊บ นักลงทุนก็มักจะเอาเงินออกจากสินทรัพย์เสี่ยงสูงอย่างหุ้น ไปเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยกว่า เช่น ทองคำหรือพันธบัตรรัฐบาล พูดง่ายๆก็คือ หนีไปซ่อนเงินไว้ในที่ปลอดภัยก่อนนั่นเองครับ สอง ดอกเบี้ยจากแบงก์ชาติสหรัฐ ตอนนี้ตลาดหุ้นก็กดดันอยู่แล้วครับ เพราะเศรษฐกิจยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แถมธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เรียกสั้นๆว่า Fed ก็ยังส่งสัญญาณว่าจะคงดอกเบี้ยสูงไว้ก่อนเพื่อคุมเงินเฟ้อ ท่าทีแบบนี้เรียกว่า hawkish comments ซึ่งมันไม่ค่อยเป็นผลดีกับตลาดหุ้นเท่าไหร่ครับ สาม ตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจ เรากำลังรอดูตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ หรือ Purchasing Managers Index ซึ่งเป็นตัวบอกว่าภาคการผลิตและบริการของเขาสบายดีไหม รวมถึงการพูดของประธาน Fed อย่างคุณเจอโรมพาเวล ซึ่งทุกอย่างที่เขาพูดมีผลต่อความเชื่อมั่นของตลาด และเงินในกระเป๋าเราด้วยครับ วิกฤตสร้างโอกาส มองหาทางรวยในช่วงที่ตลาดไม่นิ่ง ในสถานการณ์ที่ตลาดไม่นิ่งแบบนี้ คนธรรมดาอย่างเราเราก็ต้องมองหาโอกาสครับ ลองดูภาคส่วนเหล่านี้ที่อาจจะน่าสนใจในระยะสั้น หนึ่ง พลังงาน ถ้าเรื่องราวระหว่างประเทศบานปลาย จนกระทบเส้นทางขนส่งน้ำมันสำคัญอย่างช่องแคบฮอร์มุส ราคาน้ำมันอาจจะแพงขึ้น ซึ่งก็อาจจะเป็นข่าวดีกับหุ้นกลุ่มพลังงานบางตัวนะครับ สอง การป้องกันประเทศ พอมีเรื่องวุ่นวาย รัฐบาลหลายประเทศก็มักจะเพิ่มงบประมาณด้านความมั่นคง หุ้นกลุ่มนี้ก็อาจจะได้รับประโยชน์ สาม. ทองคำ อันนี้ของโปรดเลย ทองคำเป็นเหมือนบ้านปลอดภัยของเงินเรา พอตลาดไม่แน่นอน คนก็แห่ไปซื้อทองเก็บไว้ ราคาก็มีโอกาสขึ้น ลองดูพวกกองทุนทองคำก็ได้นะครับ สี่. ธุรกิจที่เน้นขายในประเทศ บริษัทพวกนี้พึ่งพาลูกค้าในประเทศเป็นหลัก เลยไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากเรื่องการค้าระหว่างประเทศมากเท่าไหร่ครับ โค้ชไก่แนะนำ ถ้าตลาดหุ้นปรับตัวลงหนักๆ นี่แหละครับ อาจเป็นโอกาสให้เราได้ซื้อหุ้นดีๆ ที่มีพื้นฐานแข็งแรง หรือ strong fundamentals ในราคาที่ถูกลง เหมือนซื้อของดีตอนลดราคานั่นแหละครับ แต่อย่าลืมว่าการลงทุนช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ มาทบทวนความเข้าใจกันหน่อย หนึ่ง. ทำไมข่าวการโจมตีอิหร่านถึงทำให้หุ้นสหรัฐมีแนวโน้มปรับตัวลงครับ สอง. ถ้าเรากลัวความเสี่ยง ควรจะเอาเงินไปไว้ที่สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างอะไรบ้างครับ สาม. ในมุมมองของโค้ชไก่ ถ้าสถานการณ์ตึงเครียดแบบนี้คุณคิดว่าธุรกิจกลุ่มไหนที่น่าจะยังไปได้ดีอยู่ครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นภาพรวมและเข้าใจสถานการณ์ได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่าลืมติดตามข่าวสารใกล้ชิด และที่สำคัญที่สุดคือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอครับสำหรับวันนี้ Smart Money รวยด้วยกองทุนกับผมโค้ชไก่ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ